เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดอุบาสิกา เสนอ ตอนที่สี่เรื่อง พระนางสามาวดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้อยู่ด้วยเมตตา นางสามาวดีเป็นธิดาของเศรษฐีนามว่าภัททวดีแห่งเมืองภัททวดีเดิมชื่อว่าสามา และบิดาของนางเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันกับโคสกเศรษฐีแห่งเมืองโกสัมพี ครั้นต่อมาเกิดโรคอหิวาระบาดในเมืองภัททวดี เศรษฐีภัททวดีต้องพาภรรยาและลูกสาวอพยพหนีโรคร้ายไปยังเมืองโกสัมพีเพื่อขอพักอาศัยกับโคสกเศรษฐีผู้เป็นสหาย แต่บังเอิญโชคร้ายประสบเคราะห์กรรมซ้ำเข้าไปอีกคือเมื่อเดินทางมาถึงเมืองโกสัมพีแล้วด้วยสภาพร่างกายที่อดอาหารมาหลายวัน อีกทั้งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไกลทำให้ไม่กล้าไปพบสหายในสภาพอย่างนั้น จึงพักอาศัยในศาลาใกล้ๆโรงทานของโคสกเศรษฐีนั้นตั้งใจว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้วจึงจะเข้าไปหาเพื่อนวันรุ่งขึ้นให้ลูกสาวเข้าไปรับอาหารที่โรงทานของโคสกเศรษฐีเมื่อได้มาแล้วภัททวดีเศรษฐีกับภรรยาบริโภคอาหารเกินพอดีไฟธาตุไม่สามารถจะย่อยได้จึงถึงแก่ความตายทั้งสองคน เหลือแต่นางสามาเป็นกำพร้าพ่อแม่อยู่แต่ผู้เดียว ต่อมาโคสกเศรษฐีได้พบนางสามาได้ทราบประวัติความเป็นมาของนางโดยตลอดแล้วเกิดความรักความสงสารจึงรับนางไว้เลี้ยงดูดุจลูกสาวแท้ๆของตนและยกนางไว้ในฐานะธิดาคนโตอีกทั้งได้มอบหญิงบริวารให้อีกห้าร้อยนาง ตามปกติที่บ้านของโคสกเศรษฐีเมื่อเวลาแจกทานจะมีเสียงเซ็งแซ่จากการยื้อแย่งของผู้มาขอรับแจกทานท่านเศรษฐีก็ฟังทุกวันจนเคยชินแต่เมื่อนางสามาเข้ามาอยู่ในบ้านของท่านเศรษฐีแล้วเห็นความไม่เรียบร้อยดังกล่าวจึงคิดหาทางแก้ไข นางจึงให้คนทำรั้วมีประตูทางเข้าและประตูทางออกให้ทุกคนเรียงแถวตามลำดับเข้ารับแจกทาน ทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีเสียงเซ็งแซ่เหมือนแต่ก่อนโคสกะเศรษฐีพอใจเป็นอย่างยิ่งกล่าวยกย่องชมเชยในความฉลาดของนางเป็นอันมากหลังจากนั้นนางจึงได้ชื่อใหม่ว่าสามาวดีวดีก็แปลว่ารั้วและต่อจากนั้นไม่นานนางก็ได้รับการอภิเษกเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งเมืองโกสัมพีนั้น ในบรรดาหญิงบริวารของนางสามาวดีห้าร้อยคนนั้น หญิงคนหนึ่งชื่อนางขุชชุตรารับหน้าที่จัดซื้อดอกไม้มาให้นางสามาวดีทุกวันต่อมาวันหนึ่งขณะที่นางไปซื้อดอกไม้ตามปกตินั้นได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาในบ้านของนายสุมนมาลาการผู้ขายดอกไม้จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อนำดอกไม้ไปให้นางสามาวดีแล้วได้แสดงธรรมที่ตนฟังมานั้นแก่นางสามาวดีพร้อมทั้งบริวารจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกันทั้งหมดต่อจากนั้นนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวารมีจิตศรัทธาเลื่อมใสตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยพากันสนใจในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมและสมาทานรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำครั้นการต่อมาพระเจ้าอุเทนได้พระนางวาสุลทัตตาพระราชธิดาของพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนีมาอภิเษกเป็นมเหสีองค์ที่สองและได้นางมาคันธยาสาวงามแห่งแคว้นกุรุมาอภิเษกเป็นมเหสีองค์ที่สามและด้วยความงามเป็นเลิศทำให้พระเจ้าอุเทนทรงสิเนหานางมาคันธยายิ่งนักได้พระทานหญิงบริวารห้าร้อยคนไว้คอยรับใช้นาง ก่อนที่นางมาคันธยาจะได้รับการอภิเษกเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนนั้นเดิมทีนางเป็นธิดาของเศรษฐีในแคว้นกุรุเนื่องจากนางมีรูปโฉมงดงามดุจนางเทพอัปสรจึงมีเศรษฐีคราบดีตลอดจนพระราชาจากเมืองต่างๆส่งสารมาสู่ขอมากมายแต่บิดามารดาของนางก็ปฏิเสธทั้งหมดด้วยคำว่าพวกท่านไม่คู่ควรแก่ธิดาของเรา นางจึงครองความเป็นโสดเรื่อยมา พระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของสองสามีภรรยาจึงเสด็จมายังแคว้นกุรุ ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นบิดาของนางได้ออกไปธุระนอกบ้านพบพระบรมศาสดาในที่ไม่ไกลจากบ้านของตนนักเห็นพระลักษณะถูกตาต้องใจและคิดว่าบุรุษผู้นี้แหละคู่ควรกับธิดาของเรา พราหมณ์จึงเข้าไปกราบทูลพระบรมศาสดาให้คอยอยู่ตรงนี้ก่อนตนจะกลับไปบอกนางพรามณีภรรยาและนำลูกสาวมายกให้ จากนั้นก็รีบกลับไปบ้านแจ้งแก่ภรรยาว่าพบผู้ชายผู้คู่ควรกับลูกสาวแล้วขอให้รีบแต่งตัวลูกสาวแล้วพาออกไปโดยด่วน ฝ่ายพระบรมศาสดามิได้ประทับอยู่ตรงที่เดิมแต่ได้อธิษฐานประทับรอยพระบาทไว้แล้วเสด็จไปประทับในที่ไม่ไกลจากที่นั้นสองสามีภรรยาพร้อมด้วยลูกสาวมาคันธยามาถึงที่นั้นไม่เห็นพระพุทธองค์ในที่นั้นก็มองหาจนพบรอยพระบาทพราหมณ์ผู้สามีจึงกล่าวว่า นี่แหละคือรอยเท้าของชายคนนั้น เนื่องจากนางพรามณีผู้ภรรยามีความเชี่ยวชาญเรื่องมนต์ทำนายลักษณะรอยเท้าจึงบอกแก่สามีว่า รอยเท้านี้ไม่ใช่รอยเท้าของคนเสพกามคุณเพราะธรรมดารอยเท้าของคนที่มีราคะ จะมีรอยเท้ากระโยงคือเว้าตรงกลาง คนที่มีโทสะรอยเท้าจะหนักส้น คนที่มีโมหะรอยเท้าจะหนักที่ส่วนปลาย แต่รอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของคนที่ไม่มีกิเลสดังนั้นเจ้าของรอยเท้านี้จะไม่มีความยินดีในกามคุณ ฝ่ายพราหมณ์ผู้สามีไม่เชื่อคำทำนายของภรรยาพยายามมองหาจนพบพระบรมศาสดาแล้วกล่าวกับภรรยาว่า ชายคนนี้แหละเป็นเจ้าของรอยเท้านั้นเป็นผู้ที่คู่ควรกับลูกสาวของเรา แล้วเข้าไปกราบทูลว่า ท่านสมณะข้าพเจ้าจะยกธิดาให้เป็นคู่ชีวิตแก่ท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามแล้วตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนท่านพราหมณ์ เมื่อตถาคตตรัสรู้ใหม่ๆธิดามารสามคนซึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สวยงามกว่าลูกสาวของท่านหลายเท่านักมาประเล้าประโลมเราที่โคนต้นอชปาละนิโครธเรายังไม่สนใจไม่พอใจเหตุไฉนจะมาพอใจยินดีในลูกสาวของท่านที่ร่างกายเต็มไปด้วยมูดและกรีดคือปัสสาวะและอุจจาระ ถ้าเท้าของเราเปื้อนฝุ่นธุลีมาและลูกสาวของท่านเป็นผ้าเช็ดเท้าเรายังไม่ปรารถนาจะถูกต้องลูกสาวของท่านแม้ด้วยเท้าเลย เมื่อพระพุทธองค์ตรัสดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมโปรดสองสามีภรรยาจนได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วกราบทูลขออุปสมบทปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไม่นานนักก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสองท่าน ฝ่ายนางมาคันธียาได้ยินพระดำรัสของพระศาสดาโดยตลอดรู้สึกโกรธที่พระพุทธองค์ตำหนิประณามว่าร่างกายของนางเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสถูกต้องแม้ด้วยเท้า จึงผูกอาฆาตจองเวรต่อพระศาสดาเมื่อบิดามารดาออกบวชหมดแล้วนางจึงได้ไปอยู่อาศัยกับน้องชายของบิดาผู้เป็นอาต่อมาอาของนางคิดว่าหลานสาวผู้มีความงามเป็นเลิศอย่างนี้ย่อมคู่ควรแก่พระราชาเท่านั้นจึงนำไปถวายเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทน สมัยหนึ่งพระบรมศาสดาเสด็จมายังเมืองโกสัมพีมีพระอานนทเถระตามเสด็จมาด้วยพระนางมคันธยาได้โอกาสจึงว่าจ้างทาสกรรมกรและนักเลงพวกมิจฉาทิฏฐิผู้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ติดตามด่าพระพุทธองค์ไปในทุกหนทุกแห่งทั่วทั้งเมืองด้วยคำด่าสิบประการคือเจ้าเป็นโจรเป็นคนพาลเป็นคนบ้าเป็นอูฐเป็นลาเป็นวัวเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานสุคติของเจ้าไม่มีเจ้ามีแต่ทุคติอย่างเดียว พระอานนทเถระได้ฟังแล้วสุดที่จะทนไหว จึงกราบทูลให้พระพุทธองค์เสด็จไปยังเมืองอื่นพระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า อานนท์ถ้าคนที่เมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไร ก็เสด็จไปที่เมืองอื่นอีกต่อไปพระเจ้าข้า ถ้าคนที่เมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไร ก็เสด็จต่อไปยังเมืองอื่นอีกพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ถ้าทำอย่างนั้นเราก็จะหนีกันไม่สิ้นไม่สุดทางที่ถูกต้องนั้นอธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใดก็ควรให้อธิกรณ์สงบระงับในที่นั้นก่อนแล้วจึงไป พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนอานนท์ธรรมดาอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วย่อมไม่เกินเจ็ดวันก็จะสงบระงับไปเอง พระนางมาคันธยาเมื่อไม่สามารถจะทำให้พระพุทธองค์อับอายจนหนีไปยังเมืองอื่นได้ก็ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้น จึงคิดอุบายใส่ความแก่พระนางสามาวดีและบริวารผู้มีศรัทธาในพระพุทธองค์โดยส่งข่าวไปบอกแก่อาของตนให้ส่งไก่เป็นๆที่ยังมีชีวิตมาให้แปดตัวและไก่ที่ตายแล้วอีกแปดตัวเมื่อได้ไก่มาตามต้องการแล้วจึงเข้าไปกราบทูลพระเจ้าอุเทนว่าข้าแต่สมมติเทพท่านปุโรหิตส่งไก่มาเป็นบรรณาการแด่พระองค์เพคะผู้ใดมีความชำนาญในการแกงอ่อมไก่บ้างพระราชาตรัสถาม พระนางสามาวดีกับบริวารเพคะพระนางมคันธยากราบทูล พระนางมคันธยาส่งไก่เป็นไปให้ ส่วนพระนางสามาวดีเห็นว่าไก่ยังเป็นๆไก่ยังมีชีวิตอยู่จึงไม่ทำถวายเพราะว่าตนสมาทานศีลแปดย่อมไม่ฆ่าสัตว์จึงส่งไก่กลับคืนไปพระนางมคันธยาได้กราบทูลแนะนำต่อพระสวามีอีกว่า ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงรับสั่งให้ส่งไก่ไปใหม่พร้อมทั้งบอกว่าให้แจงไปถวายแด่พระสมณโคดม พระราชาทรงกระทำตามที่พระนางแนะนำแต่พระนางมาคันธยาได้เปลี่ยนเอาไก่ที่ตายแล้วส่งไปให้พระนางสามาวดีเห็นว่าเป็นไก่ที่ตายแล้วและเป็นการทำถวายพระสมณโคดมจึงช่วยกันจัดทำไปถวายด้วยความปีติและศรัทธา พระนางมังคันธยารู้สึกดีใจที่เหตุการณ์เป็นไปตามแผนจึงกราบทูลยุยงว่าการกระทำของนางสามาวดีไม่น่าไว้วางใจดูประหนึ่งว่าเอาใจออกห่างพระองค์ปันใจให้พระสมณโคดม เวลาให้แจงไก่มาถวายพระองค์ก็ไม่ทำแต่พอบอกให้แจงไปถวายพระสมณโคดมกลับทำให้อย่างรีบด่วน พระเจ้าอุเทนได้สดับคำของพระนางมังคันธยาแล้วทรงอดกลั้นนิ่งเฉยไว้อยู่จนกระทั่งพระนางมังคันธยาต้องคิดหาอุบายใส่ร้ายด้วยวิธีอื่นอีกต่อไป ตามปกติพระเจ้าอุเทนจะเสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระมเหสีทั้งสามคือพระนางสามาวดีพระนางวาสุลทัตตาและพระนางมัคคันธยาตามวาระแห่งละเจ็ดวัน ครั้นอีกสองถึงสามวัน จะถึงวาระเสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระนางสามาวดี พระนางมัคคันธยาได้วางแผนส่งข่าวไปถึงอาให้ส่งงูพิษที่ถอนเขี้ยวพิษออกแล้วมาให้พระนางโดยด่วน เมื่อได้มาแล้วจึงใส่งูเข้าไปในช่องพินซึ่งพระเจ้าอุเทนทรงเล่นและนำติดพระองค์ไปเป็นประจำแล้วนำช่อดอกไม้ปิดช่องพินไว้ก่อนที่พระเจ้าอุเทนจะเสด็จไปยังปราสาทของพระนางสามาวดีนั้น พระนางมัคคันธยาได้ทำทีเป็นกราบทูลทัดทานว่า ขอพระองค์อย่าเสด็จไปเลยเพราะเมื่อคืนนี้หม่อมฉันฝันไม่เป็นมงคล เกรงว่าพระองค์จะทรงได้รับอันตราย เมื่อพระราชาไม่เชื่อคำทัดทานจึงขอติดตามเสด็จไปด้วย ขณะที่พระนางสามาวดีและหญิงบริวารปรนนิบัติพระเจ้าอุเทนอยู่ และทรงวางพินไว้บนพระแท่นบรรทมนั้น พระนางมัคคันธยาก็ทำไปเดินไปมาใกล้ๆบริเวณนั้นเมื่อไม่มีใครสังเกตจึงดึงช่องช่อดอกไม้ที่ปิดช่องพินออกและงูที่อดอาหารมาหลายวันได้เลื้อยออกมาพ่นพิษแผ่พังพานพระราชาทอดพระเนตรเห็นงูก็ตกพระทัยกลัวมรณภัยจะมาถึงจึงด่าตวาดพระนางสามาวดีที่คิดปลงพระชน และตำหนิพระองค์เองที่ไม่เชื่อคำทัดทานของพระนางมาคันธยา ด้วยเพลิงแห่งความโกรธจึงตัดสินพระทัยประหารชีวิตพระนางสามาวดีและหญิงบริวารด้วยพระองค์เอง พระเจ้าอุเทนทรงยกคันธนูประจำพระองค์ขึ้นสายแล้วพาดลูกศรอาบยาพิษโกงคันธนูเล็งเป้าไปที่พระอุระของพระนางสามาวดี ซึ่งประทับอยู่ข้างหน้าแห่งหญิงบริวารก่อนที่ลูกศรจะแล่นออกจากคันธนูนั้น พระนางสามาวดีได้ให้โอวาทแก่หญิงบริวารว่า แม่หญิงสหายทั้งหลาย ที่พึ่งอื่นของพวกเราไม่มี เธอทั้งหลายจงเจริญเมตตาทำจิตให้สม่ำเสมอส่งไปให้แก่พระราชาแก่พระเทวีมาคันธยาและแก่ตนเองอย่าถือโทษโกรธตอบต่อใครๆเลย ครั้นให้โอวาทจบลง หญิงเหล่านั้นก็ปฏิบัติตามเมื่อพระราชาปล่อยลูกศรออกไป แทนที่ลูกศรจะพุ่งเข้าสู่พระอุระพระนางสามาวดีแต่หวนกลับพุ่งเข้ามาหาพระอุระของพระองค์เสียเองจึงสะดุ้งตกพระทัยพลางดำริว่าธรรมดาลูกศรนี้ย่อมแทงทะลุแม้กระทั่งแผ่นหินบัดนี้สิ่งที่เป็นวัตถุที่กระทบในอากาศก็ไม่มีเหตุใดลูกศรจึงหวนกลับมาหาเราลูกศรนี้แม้จะไม่มีชีวิตจิตใจแต่ก็ยังรู้จักคุณของพระนางสามาวดี เราเสียอีกแม้เป็นมนุษย์กลับไม่รู้คุณของพระนาง ทันใดนั้นเท้าเธอทิ้งคันธนูแล้วประนมหัตถ์ประคองอัญชลีกราบที่พระบาทของพระนางสามาวดีอ้อนวอนให้พระนางยกโทษให้และขอถึงพระนางเป็นที่พึ่งตลอดไป พระนางสามาวดีกราบทูลให้พระราชาทรงถึงพระบรมศาสดาเป็นสรณะที่พึ่งเหมือนอย่างที่พระนางกระทำอยู่ตั้งแต่นั้นมา พระเจ้าอุเทนทรงมีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาทรงรักษาศีลฟังธรรมร่วมกับพระนางสามาวดีตามกาลเวลาและโอกาสอันควร ความจริงแล้วพระนางมคันธยามีความโกรธแค้นต่อพระบรมศาสดาที่ทรงประณามว่านางมีร่างกายเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสแม้ด้วยเท้าและนางก็ได้ชำระความแค้นด้วยการว่าจ้างนักเลงให้ตามด่าพระพุทธองค์ไปส่วนหนึ่งแล้ว ในส่วนของพระนางสามาวดีนั้นที่นางต้องโกรธแค้นก็ด้วยสาเหตุหนึ่งเป็นพระมเหสีคู่แข่ง แต่ที่สำคัญก็คือพระนางมีศรัทธาในพระสมณะโคดมเมื่อแผนการทำลายพระนางสามาวดีที่ทำไปหลายครั้งแล้วนั้นก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จครั้งหลังสุดยังทำให้พระเจ้าอุเทนพระสวามีไปมีศรัทธาเลื่อมใสในพระสมณโคดมอีกด้วย ยิ่งทำให้พระนางมาคันธยาเพิ่มความโกรธแค้นยิ่งขึ้นและแผนการอันโหดเหี้ยมของพระนางก็เกิดขึ้นวันหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าอุเทนเสด็จประพาสราชอุทยาน พระนางมาคันธยาส่งคนรับใช้ให้เอาผ้าชุบน้ำมันแล้วนำไปพันที่เสาทุกต้น ในปราสาทของพระนางสามาวดีพูดเกลี้ยกล่อมให้พระนางและบริวารเข้าไปรวมอยู่ในห้องเดียวกันแล้วจึงลั่นกลอนข้างนอกแล้วจุดไฟเผาพร้อมทั้งปราสาทพระนางสามาวดีขณะไฟกำลังลุกลามเข้ามาใกล้ตัวอยู่นั้นมีสติมั่นคงไม่หวั่นไหว ให้โอวาทแก่หญิงบริวารทั้งห้าร้อยให้เจริญเมตตาแผ่ไปยังบุคคลทั่วๆไปแม้ในพระนางมคันธยาให้ทุกคนมีสติไม่ประมาทให้มีจิตตั้งมั่นในเวทนาปริคหกรรมฐานอย่างมั่นคงพวกหญิงบริวารปฏิบัติตามทุกประการจนบางพวกได้บรรลุสกทาคามิผล บางพวกบรรลุอนาคามิผล ก่อนที่จะถูกไฟเผาผลาญกระทำกาละถึงแก่กรรมไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยกันทั้งหมด ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสีได้ถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแปดพระองค์เป็นประจำและนางสามาวดีกับหญิงสหายห้าร้อยคนก็เกิดอยู่ในพระราชนิเวศนั้นด้วย ได้ช่วยกันทำกิจบำรุงเลี้ยงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งแปดนั้นด้วยต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งได้ปลีกตัวไปเข้าฌานสมาบัติในดงหญ้าริมฝั่งแม่น้ำ ส่วนพระราชาได้พาหญิงเหล่านั้นไปเล่นน้ำกันทั้งวันพวกผู้หญิงพออาบน้ำนานๆก็หนาว จึงพากันขึ้นมาก่อไฟกองหญ้าผิง พอไฟไหม้กองหญ้าหมดก็เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าถูกไฟไหม้ต่างพากันตกใจเพราะเป็นพระปัจเจกพุทธะของพระราชาด้วยเกรงว่าจะถูกลงโทษจึงช่วยกันทำลายหลักฐานด้วยการช่วยกันหาฟืนมาสุมจนท่วมองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าจนแน่ใจว่าหมดฟืนนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คงจะถูกเผาไม่เหลือซากแล้วก็พากันกลับพระราชนิเวศความจริงบุคคลแม้จะนำฟืนตั้งพันเล่มเกวียนมาสุมก็ไม่อาจทำให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดความรู้สึกแม้สักว่าอุ่นๆได้ดังนั้นในวันที่เจ็ดพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากสมาบัติแล้วก็เสด็จไปตามปกติส่วนหญิงเหล่านั้นเมื่อตายแล้วถูกไหม้ในนรกหลายพันปีพ้นจากนรกแล้วถูกเผาอย่างนี้อีกร้อยชาติ นี้เป็นผลกรรมของพระนางสามาวดีกับหญิงสหาย พระเจ้าอุเทนทรงรู้สึกสลดพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่พระนางสามาวดีประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ทรงมีพระดำริว่าถ้าจะคุกคามถามพระนางมคันธยาก็คงจะไม่ยอมรับจึงออกอุบายตรัสปราศัยกับอมาตย์ทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายเมื่อก่อนนี้เราจะลุกจะนั่งไปในที่ใดๆก็หวาดระแวงสงสัยกลัวภัยอยู่รอบข้าง ด้วยพระนางสามาวดีคิดประทุษร้ายต่อเราเป็นนิจบัดนี้พระนางตายแล้ว เรารู้สึกสบายใจไม่ต้องหวาดระแวงอีกแล้วและการกระทำอันนี้ก็คงเป็นการกระทำของคนที่รักและห่วงใยในตัวเราปรารถนาดีต่อเราอย่างแน่นอน พระนางมคันธยาประทับอยู่ในที่นั้นด้วยเมื่อได้ยินพระดำรัสนั้นแล้วจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพใครอื่นจะกล้ากระทำการงานนี้หม่อมฉันได้สั่งให้อาของหม่อมฉันลงมือกระทำเพคะพระราชาจึงตรัสว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีความรักในเราเสมอกับเจ้านี้ไม่มีอีกแล้ว เราจะให้พรแก่เธอ ขอให้เธอจงเรียกญาติของเธอมารับพรจากเราเถิด พระราชาพระราชทานสิ่งของรางวัลอันมีค่า แก่บรรดาญาติญาติของพระนางมังคันธยาผู้มาถึงก่อน แม้คนอื่นพอทราบข่าวก็ติดสินบนขอเป็นญาติกับพระนางมังคันธยามาขอรับรางวัลด้วยพระราชารับสั่งให้จับบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดให้ขุดหลุมฝังแค่สะดือใช้ฟางข้าวคลุมปิดข้างบน จุดไฟเผาทั้งเป็นแล้วใช้ไถเหล็กไถซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพระนางมังคันธยาผู้เป็นต้นเหตุพระองค์รับสั่งให้เฉือนเนื้อของพระนางนำไปทอดในน้ำมันเดือดแล้วนำมาให้พระนางกิน ทรงกระทำอย่างนี้จนกระทั่งพระนางสิ้นพระชนไปบังเกิดในทุคติจึงกล่าวได้ว่าพระนางได้รับผลกรรมในอัตภาพนี้เหมาะสมแล้วส่วนพระนางสามาวดีผู้มีปกติอยู่ประกอบด้วยเมตตาเมตตาวิหารได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้อยู่ด้วยเมตตา